และก่อนที่เราจะได้รับชมหนึ่งในร้อยกันในค่ำคืนนี้เป็นตอนแรกนะคะ เราจะมาอุ่นเครื่องกันก่อนกับการได้พูดคุยกับสี่พี่ชายของนางเอกอย่าง Yaya อุรัสยานะคะ และพวกเขาคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวนะคะ ขอต้อนรับคุณเพชร คุณเป็นไตคุณมิวและปีเตอร์แพนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ก่อนอื่นให้พี่ชายทั้ง 4 คนแนะนำตัวกันก่อนนะคะ ใครรับบทเป็นใคร character เป็นยังไงบ้าง
ครับผมก็รับบทเป็นสมพงษ์ครับเป็นพี่คนโตครับในครอบครัวสุนทรพงศ์ครับ
character เราหลับเป็นยังไงบ้างคะ
ก็เป็นคนเนียบครับค่อนข้างที่จะเนียบแล้วก็เป็นเหมือนกับเป็นผู้นำครอบครัวเหมือนกับเป็นคุณพ่อคุณแม่แล้วก็พี่ชายก็เพื่อนในคนคนเดียวกันใช่ครับคอยดูแลกิจการทุกอย่างเลย
ครับคนต่อไปครับ
ครับผมสวัสดีครับ <laughs> ใช่เป็นไต่นักนิดครับรับบทเป็นแสวงครับผมก็เป็นพี่ชายคนรองต่อจากพี่สมพงศ์พี่เพชรก็คือเราก็จะไม่ได้แบบเนียบเท่าเขาไม่ได้ขรึมเรียบร้อยเท่าเขา
ครับ
แต่ว่าเราก็จะแบบกลางๆแต่ว่าตรงนี้ก็จะแบบเป็นสีสันละกันเป็นสีสันคอยสร้างเรื่องสร้างราวให้กับน้องได้ปวดหัวกันรายวันนะจ๊ะประมาณนั้น
ครับ
ครับมินสรุตนะครับผมก็รับบทเป็นจำลองนะครับเป็นพี่คนกลางครับผมก็เป็นนายธนาคารนะฮะเจ้าของธนาคารนะครับแล้วก็นิสัยเนี่ยจะเป็นคนที่มีความมั่นใจตัวเองสูงเป็นคนอีโก้นะครับตั้งใจทำงานช่วงกลางวันส่วนกลางคืนตั้งใจเที่ยวครับ
โอ้ยก็ดีอยู่นะ
เขาบอกว่ากลางวันคนดีกลางคืนคนเดิม
อันนี้มินสรุตหรือว่า
ใช่ไหมครับ
2 ทุ่มนอนครับ4 ทุ่มตื่น
โอเค
เหมือนชีวิตจริงเลย
ไม่ใช่จำลอง
กลางคืนคนเดิมฮะแล้วปีเตอร์แพนครับ
ครับ สวัสดีครับปีเตอร์แพนทัศพลนะฮะรับบทเป็นประสิทธิ์นะฮะเป็นพี่ชายคนเกือบสุดท้องเนาะเล็กกว่าเราอีกคนนึงก็เป็นน้องอนงนะฮะหรือว่าพี่ยานั่นเองฮะ character ของผมก็เนี่ยฮะน่ารักอย่างนี้นะครับประมาณนี้ character เป็นคนที่แบบค่อนข้างมีเสน่ห์มีความ unique มีความเป็นตัวของตัวเองสูงนะฮะแล้วก็ที่สำคัญเป็นคนที่ใกล้ชิดที่สุดกับอนงนะฮะแล้วก็ตัวละครตัวประสิทธิ์เนี่ยเป็นคนที่แบบมองโลกในแง่ดี มองเห็นความดีในตัวคนหลาย ๆ คนครับผม
คุณสมบัติคุณเยอะมากเลยนะครับดูจากตัวอย่างเนี่ยดูจากตัวอย่างหนึ่งในร้อยเนี่ยเป็นแนวโรแมนติกจะมีการสับขาหลอกไหมเนี่ย
ก็
ไม่ได้เลยอยู่แล้วมันต้องมี
อ้าวถ้างั้นเล่านิดนึงแล้วกันว่าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรครับเพชรก็ได้มา
จริงๆเรื่องราวมันเกี่ยวกับการที่เรามีน้องสาวคนเดียวสุดท้องเนี่ยเราอยากให้เขาเจอคนที่ใช่คนที่ดีสำหรับเขาคือมาเป็นน้องเขยของเรา
ค่ะ
ครับ
ครับใช่ก็เลยคิดว่าเราก็เลยเฟ้นหาผู้ชายที่ดีที่สุด แล้วก็ทับเทียมในฐานะที่แบบสังคมเท่ากันอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็มาเป็น
เรียกเลยได้ไหมว่าพวกคุณสี่คนเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราว
เป็นจุดสร้างเรื่องมากกว่า
เป็นสร้างเรื่องไม่ใช่ดำเนินเรื่อง
ตัวต้นเรื่อง
สร้างเรื่อง
เป็นตัวสร้างเรื่อง
เป็นสารตั้งต้น
ใช่
จบตั้งแต่ EP 4แล้วครับแต่ว่าเรื่องราวมันยืดยาวเพราะพี่ชาย
ใช่อ๋ออย่างนี้นี่เองครับ
ไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ เพราะว่าทั้ง 4 คนเนี่ยภารกิจก็คือหาเขยเข้าบ้านใช่ไหม
ครับ
แต่เขาไม่ได้ร่วมมือกันแบบเป็นดิบดีนะ เพราะว่าเขามีคนที่แบบเขาเล็ง
เลือกกันไว้แต่ละคนไม่เท่ากันอีก
คือยังไงคะ คนที่จะมาเป็นเขยบ้านนี้ต้องเป็นเวอร์ชันแบบออดิชั่นให้ดูเลย
ได้เราออดิชั่นกันครับ
ใช่ อย่างเราเป็นพี่คนโตจะเป็นคนต้นเรื่องก่อน ส่วนแสวงจะเป็นคนหากับจำลอง
ใช่
มาแข่งกัน
ครับ
ว่าใครจะแบบมัดใจอนง
เหมือนด้วยความที่แบบเราเป็นพี่คนโตใช่ไหมอย่างเราอยากให้แบบน้องได้เจอคนที่ดีๆอย่างเงี้ยครับด้วยความที่เราเนี่ยก็ค่อนข้างแบบว่าประคบประหงมน้องมาโดยระดับหนึ่งอย่างมากเปย์ก็เปย์หนักแล้ว เราต้องการคนที่พร้อมที่จะมาเปย์ให้น้องเราเนี่ยทัดเทียมกันหรือมากกว่าน้องมากกว่าเราดูแลน้องเราครับ
การเป็น
ครับผมแต่ละคนก็จะมีคนที่เลือกมาอย่างที่บอกแต่ละคนว่าจะมี character ความแตกต่างอะไรไปแล้วพี่แต่ละคนก็จะเลือกคนแบบแนวนั้นมาหรือเปล่าก็ไม่รู้
แนวที่ตัวเองชอบ
ต้องลองดูส่วนตัวผมเองก็มีของผมอย่างที่ได้เห็นจากตัวอย่างไปแล้วแน่นอนก็ต้องเป็นคุณพระแสนดีของเรานั่นเองต้องดูว่า
คุณพระก็อยู่ในใจเขาอยู่แล้ว
อ๋อเหรอจริงเหรอแต่ผมรู้สึกมันมีอุปสรรคเยอะมากเลยนะ
นี่ยืนอยู่ในอุปสรรค
นี่พวกคุณนี่แหละครับ
คุณนี่แหละครับ
อุปสรรคนี่ค่ะ
พวกคุณทุกคนนี่แหละครับตรงนี้
จะบอกว่าจริงๆอนงอ่ะคือน้องสาวคนสุดท้อง
ครับ
เติบโตมากับพี่ชายสี่คนเนี่ยก็ต้องมีแบบนิสัยที่เราเห็นค่อนข้างแก่นเซียวหัวสมัยใหม่คือไม่ค่อยยอมคนเรียนจบจากเมืองนอกแล้วโดนพี่ชายแบบเลือกผู้ชายมาให้แบบนี้น้องจะยอมเหรอคะ
ก็
นั่นแหละ
ก็ไม่ยอม
จะยอมเหรอคะ
ก็พยายามบ่ายเบี่ยง
แล้วอย่างนี้คนที่พิชิตใจอนงได้เนี่ยใช่คนที่พวกคุณหามาไหมอ่ะ ผมถามตรงไปไหมอ่ะ
ตรงไปหน่อยตรงไปหน่อยตรงไปหน่อย
จบเลยใช่ไหม
แต่ผมว่าแต่ละตัวทำให้อนงอ่ะได้เรียนรู้ไปในตัวด้วยนะเพราะว่าเหมือนโอเคเขาเป็นคนที่เก่งเซียวก็จริงแต่จริงๆมันมีอีกหลายเรื่องที่เขายังไม่ได้เรียนรู้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องราวพวกนี้ก็จะเป็นการที่แบบค่อยๆหล่อหลอมความสนุกสนานในเรื่องนี้ไป
แล้วอย่างวิชัยเนี่ยต่อธนภพเนี่ย
ครับ
พวกคุณหามาปะ
มายังไงพี่
มายังไงอ่ะ
ต้องเล่าก่อนว่า
คือต้องเล่าก่อนนะ
มายังไง
คือคุณพระเนี่ยพี่ต่อเนี่ยก็คือเป็นเพื่อนกับสมพงษ์เป็นเพื่อนกันเลยแล้วอยู่เขาก็โผล่มาโดยที่แบบไม่ได้ตั้งใจเพราะเราก็นัดเขาพรุ่งนี้อยู่ๆเขามาวันนี้มันก็เป็นอะไรที่แบบอ้าวตกกระไดพลอยโจรก็เลยให้เขามา
เป็นหนึ่งใน
ผู้ชาย
แคนดิเดต
ที่เข้ามาพัวพันในเรื่องของหาคู่กับน้องสาวเราด้วย
ไหนๆก็มาแล้ว
ไหนๆก็มาแล้วมาช่วยตัดสินหน่อยว่าใครที่เหมาะกับอนงอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
รอติดตามความสนุกสนานกันได้เลยนะคะใครเป็นตัวแทนฝากละคร
หน่อยครับ
โอเคครับก็น้องนะฮะขอฝากละครเรื่องหนึ่งในร้อยด้วยนะครับผมรับรองว่าฟินจิกหมอนในทุกตอนนะฮะบอกเลยว่าชวนฝันมากๆนะฮะแล้วก็สนุกสนานทุกตอนอย่างที่ทุกคนได้เห็นไปแล้วนะฮะมีทั้งเรื่องฐานะความรักนะฮะแล้วก็เรื่องราวเฮฮามากมายให้ทุกคนได้ติดตามนะฮะคืนนี้นำเสนอเป็น EP แรกนะครับเวลา 20:30 นฝากด้วยนะครับ1ในร้อยครับผม
วันนี้ขอบคุณทั้ง4ท่านมากๆเลยนะคะอย่างที่บอกกันไปนะคะฝากติดตาม1ในร้อยทุกคืนวันพุธพฤหัส 20:30 นนะคะทางหน้าจอช่อง3กด33ดูมือถือกด3 plus ด้วยค่ะ
ช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่นะคะ ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาติดตาม สัมภาษณ์ เหล่านักแสดงนะคะ จากภาพยนตร์ธี่หยดค่ะ
ครับ